สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำมาชวนเพิ่มการทำงานให้ระบบเผาผลาญกันค่ะ ระบบเผาผลาญเป็นระบบที่สำคัญของร่างกายเลยนะคะ เพราะระบบเนี่ยแหละค่ะจะเป็นการตัดสินใจว่าจะเลือกใช้พลังงานจากไขมันสะสม หรือจะเลือกใช้พลังงานจากอาหาร เอามาจัดการเผาผลาญให้เป็นพลังงานให้ร่างกายใช้ ระบบเผาผลาญนะคะ หรือที่เรารู้จักเขาในนามของเมตาบอลิซึมเขาจะมีอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ คราวนี้เขาจะทำงานดีหรือไม่ดีเนี่ย อันแรกนะคะ ขึ้นอยู่กับ ฮอร์โมนของร่างกายตัวหนึ่งค่ะ ที่สำคัญเลยคือฮอร์โมนต่อมฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ฮอร์โมนไทรอยด์อย่างที่เราเคยได้ยินนะคะ จะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญ ถ้าฮอร์โมนนี้ทำงานได้เป็นปกติ จะมีเคสของคนที่ทำงานปกติกับไม่ปกตินะคะ ปกติเนี่ยระบบเผาผลาญก็จะทำงานได้ดี เผาผลาญพลังงานเพื่อให้ร่างกายใช้ แต่ถ้าไม่ปกติก็อาจจะอ้วน หรืออีกเคสหนึ่งก็คือผอมไปเลย คือทำงานผิดปกติคือทำมากเกินไป หรือทำไม่ดีก็คือทำให้ร่างกายอ้วน ระบบเผาผลาญไม่ดีนะคะ ในฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ในหลักการของการฝึกโยคะเนี่ยจะมีบอกว่าฝึกแบบนี้เพื่อที่จะทำให้ไทรอยด์เนี่ยแข็งแรง เพราะเขาอยู่แถวๆบริเวณลำคอนะคะ การฝึกโยคะที่ทำให้ต่อมไทรอยด์แล้วก็เพื่อให้กระบวนการทำงานของไทรอยด์เนี่ยแข็งแรง คือการฝึกหายใจแบบอุจจายี หายใจแบบนี้คือจะเป็นการหายใจเข้าและออกแบบมีเสียง โดยเสียงเนี่ยผ่านทางลำคอ ส่วนใหญ่ปกติแล้วเนี่ยการฝึกโยคะแบบนี้นะคะ จะทำไปพร้อมกับการเข้าท่าไปด้วย นั่นหมายถึงว่าอย่างเช่นเราฝึก 1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะต้องหายใจแบบนี้ค่ะ มีเสียงผ่านทางลำคอนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เสียงทางปาก ปากเนี่ยหุบไว้ เพราะโยคะเนี่ยหายใจผ่านทางจมูกเท่านั้น 1 ชั่วโมงค่ะ ในการหายใจแบบมีเสียง เราจะเรียกการหายใจแบบนี้ว่าอุจจายี แล้วการหายใจแบบนี้ค่ะ จะทำให้ระบบเผาผลาญทำงานดี หลังจากฝึก 1 ชั่วโมงด้วยระบบหายใจแบบนี้นะคะ ข้างในร่างกายเลือดเราจะร้อนมาก นี่คือหนึ่งในการทำให้ไทรอยด์ทำงานดี อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้ากลับมาดูทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับร่างกาย ระบบเผาผลาญจะทำงานดีตอนไหนคะ ตอนที่อินซูลินจากตับอ่อนเนี่ยไม่หลั่งออกมาค่ะ ถ้าอินซูลินหลั่งออกมา ระบบเผาผลาญก็จะทำงานได้ลดน้อยลงและไม่ค่อยดี พลังงานจากร่างกายที่เราเอามาใช้ในการออกกำลังกายนะคะ มี2แหล่งค่ะ คือพลังงานจากอาหารและพลังงานจากไขมันสะสม การเลือกที่จะเอาพลังงานแบบไหนมาใช้ คือตรงนี้แหละค่ะ อินซูลินจะเป็นตัวตัดสินว่าจะเอาพลังงานที่ไหนมาใช้ การที่ อินซูลินจะเลือกว่าฉันจะเอาจากไขมันสะสมมาใช้ นั่นหมายถึงไม่ใช่อินซูลินค่ะ โทษทีนะคะ ระบบเผาผลาญจะเลือกว่าจะเอาพลังงานจากไขมันสะสมมาใช้เนี่ย ร่างกายจะต้องถูกประมวลผลถูกเช็คว่ามีอินซูลินอยู่เยอะไหม ถ้าอินซูลินอยู่ ระบบนี้ไม่เอาไขมันสะสมมาใช้ค่ะ จะเอาพลังงานจากอาหารมาใช้ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คนออกกำลังกายหลายๆคนเนี่ยถ้ามาดูในส่วนนี้นะคะ จะรู้เลยว่าจะทำยังไงให้เอาไขมันสะสมมาใช้นะคะ การที่อินซูลินเยอะมีเยอะเกินไปในร่างกายจะเป็นตัวหนึ่งในการตัดสินใจของระบบเผาผลาญว่าจะไม่เอาไขมันสะสมมาใช้จะเอาอาหารมาใช้ ดังนั้นเราจะลดอินซูลินในร่างกายอย่างไรนะคะ อันนี้คือเรื่องสำคัญ อินซูลินต้องดูว่าเขาหลั่งออกมาเมื่อไหร่ เขาจะหลั่งออกมาตอนที่มีอาหารอยู่ในร่างกายค่ะ เพราะอาหารเนี่ยเป็นตัวผลิต เป็นตัวสร้างน้ำตาล อินซูลินเนี่ยจะถูก หลั่งออกมาทันทีเพื่อมาเก็บน้ำตาลไม่ให้เยอะเกินไปในกระแสเลือด เมื่ออินซูลินหลั่ง ตัวเมตาบอลิซึมจะเช็คแล้วว่ามีอินซูลินแสดงว่ามีอาหาร เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ใช้ไขมันสะสม ฉันจะใช้อาหารเห็นไหมคะ เห็นแหล่งพลังงานของร่างกายแล้วนะคะ ดังนั้นการที่เราจะให้ใช้ไขมันสะสมเนี่ยเราต้องไม่ทานอาหารค่ะ เพราะพลังงาน2ทางของร่างกายนะคะ ไขมันสะสมและอาหาร จะให้ใช้ไขมันสะสมต้องไม่มีอาหารเพื่อไปล่อให้เมตาบอลิซึมเนี่ยไปใช้พลังงานจากตรงนี้นะคะง่ายๆค่ะ ถ้าเรารู้หลักของการได้มาซึ่งพลังงานเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเราควรทำอย่างไรกับร่างกาย เห็นไหมคะ บางสิ่งนะคะ ยิ่งวิทยาศาสตร์พิสูจน์อะไรออกมาได้เยอะเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้อะไรนู่นนี่นี่นั่นเกี่ยวกับสุขภาพเราเยอะแยะเลยค่ะ แล้วเราเอาความรู้ตรงนี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันกับร่างกายของเราว่าเราจะทำยังไงให้ร่างกายเราเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นรูปร่างเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ใช้ไขมันให้เป็นนะจะได้ไม่ต้องมีไขมันสะสม เราต้องทำอะไรเราต้องกินอะไรไม่กินตอนไหนกินเวลาไหนบ้างแค่นี้ค่ะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เพียงแค่เรารู้นะคะ ชีวิตเราร่างกายเราเปลี่ยนแปลงได้แบบเห็นๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ อันนี้วันนี้นำก็มาเล่าถึงเรื่องระบบเผาผลาญให้ฟังว่าจริงๆแล้วเขามีการทำงานแบบนี้ค่ะ เมื่อรู้แล้วเอาไปปรับใช้ลองดูนะคะ ร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ